มาเจ้านักเหรอครับล่ะ
ฝน เฮ็ดลม
ยังว่าตรงได้ป่ะนี่เหมือนนะมันนุ่งนะ
เยี่ยมเลย มาขายมาข้ามเอา
อืม นี่ช่อง ไทยพีบีเอสช่องสาม
อืม
หลายช่อง
หลานก็หันอยู่ยังนอกนะ
ครับ
วัน ถ้าวันได้นักว่า
สัมภาษณ์ใจ
เดี๋ยวสองคนนี้ก็เอาคนเก่านี่ก็คนนี้
กันนี่คนไปซ่อ
เป็นมันเป็นเฮ็ดหยัง
ลมลม
ดอกเกดอกว่าดอกนี่
เฮ็ดโคนนี่เนาะ นี่เฮ็ดโคนนะ
ไม่พ้นนี่จานห้าสิบ
ค่อยออกแล้วอ่ะ
โอ้นัก
นัก
นักเดี๋ยวแหมถึงสิบกว่า นักลบ นักแดดนักเฮ็ดออกแหม
ย้ายเอากี่อันถึงได้รถเม็ดนี่เอากี่อันขึ้นไปถึงได้รถ
ถ้าผลขอกันรถถ้าผลบอก ละอันนี้แต่บาลดห้าสิบ ใส่ทีละอัน
กูห้าสิบ
เจ้า
ห้าอันร้อยสาม
ดอย คนว่าดอยเงินล้าน
นะครับ
อันจานห้าสิบบาท
ฮะ
จานละห้าสิบบาท
จานละห้า
เอาเนี่ยเมียงอีแม่ ไม่ตายเลยครับ
จำมันจ
ฮะไม่น่า
แม่นาค
น้ำวง
ครับเฮ็ดเฮ็ดที่เขาไปหาเนี่ย ไปหาปลาอย่างนี้
ปลาบ้านเจนนี่ครับปลาแม่ของขวา
อืมมันเป็นจะได้ของในปลาบ้านเขาเนี่ยในเรื่องของเฮ็ดเนี่ย
มันเป็นดอยมาแห่เห็นมันมันมีอย่างอ่ะ
มันมีสวนยาง
มันมีสวนยางมีสวนยางอยู่ทางบน
นี่ก็เฮ็ดครับ
นี่ก็เฮ็ดบนดอยเฮ็ดมันอยู่ที่สูง
ครับก็เลยปลอดสารพิษอีกหน่อย
ปลอดสารพิษเลี้ยงปลอดสารพิษปลอดแน่
อืม
ส่วนใหญ่ไม่เป็นเฮ็ดอย่างนะครับที่
เฮ็ด ดานเนี่ยนักเฮ็ดลมเนี่ยเฮ็ดลมเฮ็ดหมงกงนี่มันต้องออกนักขนก็ออก มีขน
แต่ละปีนี่กูเตียวไปเก็บมานี่ได้นักครับ ถ้าคำนวณพอนะเฉลี่ย
ได้อยู่
ฤดูกาลหนึ่ง
หลายหมื่น
หลายเงินอยู่
หลายหมื่นอยู่เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าไปสองรอบไปไหนไปฟันฝ่าย
ในช่วงนี้เนี่ย ในช่วงนี้เป็นเฮ็ดตีมันกำลังออกหรือว่ามัน
มันมันออกออกหายหายนะ มันออก
ก็อย่างนี้
เพราะมันอยู่กับฟ้าฝนเนาะถ้าฟ้าฝนดีก็ดี
ถ้าฟ้าฝนนี้
ถ้าฟ้าฝนดีนี่เฮ็ดนี่ออกตลอด
ช่วงระยะเวลาที่ออกไปมีประมาณกี่โมง
มันเทียกับมาแน่เทียกับสามโมง เจ้า ตีสี่
ทุกวันเหรอครับล่ะ
ถ้าเฮ็ดออกไปทุกวัน
อืมช่วงที่ฝนตกเนี่ยครับเขาเขาขายเริ่มต้นที่จานกี่บาทครับ
สามบาท
อันนี้จานสาว
จานสาวถ้าเป็นเฮ็ดมงกงนี่ไง อยู่ที่ละโลละสามร้อย
ไข่มันนะสามร้อยหมดนะ
ดีมันโลละสามร้อย
เฉลี่ยต่อวันเนี่ยเขาได้ประมาณกี่บาทครับ
มันมันมันแน่บางวันก็ได้พันกว่าบาทห้อง มันได้มาได้นักกับสี่ห้าร้อยสองสามร้อยไปสามจะนั่นอ่ะ
อันนี้ได้พันปลายอยู่หรอ
ไปหาเฮ็ดมา
ตาเจ้า
ตาเหรอครับ
เจ้า
ในในแต่ละวันนี่เป็นเอ่อจะไปหาจะได้เฮ็ดอย่างมั้งครับ
ได้ได้เฮ็ดลมกับเฮ็ดไข่เหลืองมงคงอย่างเงี้ย
นี่พอสารพิษแน่
เฉลี่ยแล้ววันละประมาณสักเท่าไหร่กี่กิโล
จะเรีย มันมาแน่เนาะบางวันก็ได้พันปลายบางวันก็ได้เจ็ดแปดร้อย
ครับ
น้อยสุดก็ห้าร้อยปลายอย่างเงี้ย
ครับ
ไปทุกวันนะ
ไปทุกวัน
มันจะมีไปถึงเดือนยังครับเนี่ย
อันเฮ็ดลมเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวเดือนนี่เดือนจังพุ่น
เดือนเดือน
แล้วเฮ็ดนี่นี่
เสียงไปแล้วพัก
ถ้า ถ้ามันลงจุดนี่เจอหันมันก็ออกแถมนี่แน่
ออกเรื่อยๆจนสิ้นฝนมัน
ออกไปเรื่อยๆถ้าฝนตกถ้ามันแดดนี่นะมันยางอย่างนี้เฮ็ดออก
อืม
แฝงเฝ้าระวังการระบาดของศัตรูพืช กับกับเกษตรกรในพื้นที่ และก็ นี้เองนะเจ้า เกษตรกรในพื้นที่ว่าช่วงนี้ควรเฝ้าระวัง
รอไป เนี่ยพี่จะได้